สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเกษตรแบบพอเพียงนะคะ อันนี้คือต้นกะเพราขาวค่ะ เป็นกะเพราบ้าน แบบดั้งเดิมนะคะ กลิ่นหอม รสชาติดีค่ะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูแตง อันนี้คือมะม่วงนะคะ เราก็สามารถปลูกด้วยกันได้ค่ะ พามาดูแตงนะคะ เป็นแตงไทย แตงไทยค่ะ พัน พัน น่าจะเป็นพันธุ์ใหม่นะคะ ลูกกลมๆมีกลิ่นหอม รูปทรงคล้ายๆแตงแคนตาลูป แต่เป็นแตงไทยค่ะ ข้างในมีเนื้อหนาหวานมัน อร่อยค่ะ กินกับน้ำกะทิอร่อยสดชื่นนะคะ นี่แบบธรรมชาตินะคะ ปลูกไว้ก็เม็ดตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วคราวนี้ ก็ปลูกใหม่นิดหน่อยเอาไว้กินนะคะ อันนี้ก็คือมะม่วงค่ะ มะม่วงเขียวสามรส เราก็สามารถปลูกอะไรก็ได้ที่เราอยากปลูกเอาไว้กิน เหลือก็เก็บไปขายนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างก็ปลูกแตงไทยได้นะคะ ผักชนิดใดก็ได้ค่ะ อันนี้มะม่วงก็จะมีอายุ อายุนานนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงพันธุ์เขียวสามรสนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นแตงไทยนะคะ เราสามารถปลูกด้วยกันได้นะคะ ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือมะม่วงลูกมะม่วงออกลูกรุ่น รุ่นลูกเล็กนะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กค่ะ นี่ค่ะ อันนี้รุ่นลูกใหญ่นะคะ ลูกที่โตแล้วค่ะ